อุ้ย อ่าอ่าร้องร้องร้องอ้ายถือว่าได้ อุ้ยร้องร้องร้อง
ไหนดูดีได้กี่ตัว
ห้าตัวเว้ยหาหาห้าห้าห้าหาห้าห้าห้าตัว
โอ้ยจะแพร่มแรงหนาเนี่ย
คีบได้เท่าไหร่รับจำนวนตามนั้น
มันจะพอว่าตรงนั้นอะ
โหมเกิน สองตัว โอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้ย
ตกใจตัวเอง โอ้ยโตเดียวอ่อนจริงๆเจ้าหนูเรียกคนมาถูกแล้ว
อ้าวถ่ายแล้วเหรอไม่บอกผมพบกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมร้านป้าเมา ตัวไม่อยู่อยู่แต่แว่นวันนี้แข่งเกมแย่งหนอนเจ้ากบนะครับ ถ้าใครทำได้แล้วก็รับไปเลยโมนิสุดน่ารัก ไม่ใช่ครับตะกองนะมันแผงขนมแผงของเล่นนี่สิเจ้าโมนิดุมดุยดุมดุยโอ้โหป้าเมาสั่งมาเยอะมาก
อากาศร้อนมันก็ร้อนจริงๆเลย
ก็มันไม่ใช่หน้าฝนอะ
ใครถาม
ชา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  เดี๋ยวนี้คำพูดมากมาย
ไม่ต้องพูดก็ได้ไม่มีใครเขาหาว่าเป็นใบ้หรอก
แหมคุยกันสนุกเพลิดเพลินเลยนะ
เพลิดเพลินเลยอ่ะมันด่าข้าอยู่ นี่แล้วเอาด็อกดอลมาปาใส่เหตุข้าทำไมอ่ะ
มันคิดถึงเองอ่ะ
อ๋อเออขอบใจนะที่คิดถึงกันทุกวันเนี้ยนะไม่มีคนคิดถึงแล้วมีแต่หมา
เราไปดีเรื่องหรอ ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวนี้มันเหิมเกรียมแล้วเนาะ
เออ เออแล้วก็อีกอย่างนะอย่าไปเกียมมากเดี๋ยวมันจะไหม้
จ้าขอบใจที่เตือน เดี๋ยวนี้มันมาเข้มเนาะ
เออ
ไม่มาหวาน
เฮ้ยดังเมื่อไหร่ร้านป้าเมาจะกลับมาเปิดอีกอ่ะ
โมนี่ลดราคา เบาๆดิกี้ไปดูกลางทุ่งนาเลยไป
เบาๆดิกี้
เองนั่นแหละต้องเบา
ๆโอ้โหตัวเหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะน่ารักกิมกิมเหมาะกับพี่นิส
หน้าอย่างเองนะเหมาะกับการเล่นดินเล่นทราย
เฮ้ยพูดไรกี้ให้มันรู้บ้างนะว่าอยู่ห้องใครอ่ะ
แล้วมันยังไงอยากมีเฮอยากมีเฮ
อ้าวโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ยโอ้ย
หูเล่นเกมสนุกเลยเหรอ
สนุกบ้าอะไรมารัดคอค่ะ แจ็คกี้ปล่อยค่ะ
เมื่อกี้พาแรมว่าอะไรนะ
ลักกี้ทำไมน่ารักจังอ่ะ เฮ้ย พี่เสื้อขาวเขาน่ารักมากเลยอะ
ร้านป้าเหมาเปิดแล้วนะไม่ไปเหรอ
เฮ้ย จริงดิ
จริง
ขาวไหนอะ
นั่นไงนั่นไง เขาน่ารักนะ
อืมความน่ารักเขาน้อยกว่าพี่นิด ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรอะ
เฮ้ยจะไปปะเนี่ยชายไปนะของรางวัลเป็นโมนี้ด้วย
ฮะว่าไงนะโมนี่เหรอน้องเป็ดปิดด้วย
ไม่ใช่นาฝนเองมาได้ยังไงได้ยังไง
ก็อยากมา
พูดได้ด้วย
พูดได้สิไม่ได้เป็นใบ้
กบพูดได้อย่างนี้ต้องไปบอกนายก
นายกโต
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่นายกอบต มันแปลกมากเลยนะอ้าวมาตอนไหน
มาตอนคืน
อ้าวมันก็มืดมากเลยนะ
อุ้ยหยุดเล่นเถอะค่ะหนูอยากเล่นเกมค่ะ
ก็ไปร้านเกมสิ
อ้าว
ปลาเมาปลาเมาร้านเกมก็คือร้านปลานี้
เออปลาลืมปลาลืม ลงเบียนยี่สิบดูของรางวัลก่อน
นี่ค่ะคิดว่าวันนี้จะไม่ได้เพย์ค่ะ
อ้าวเพื่อนอยากกินเลหยิบเลสิเลเล
เพื่อนบอกว่าเพลเพลแปลว่าเล่นค่ะ ตลกกันทั้งวันนี้
ของรางวัลก็คือเจ้าโมนี้แสนเยอะแยะ
เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ขอโทษค่ะหูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นไงเป็นไงมีให้ลืมคนอย่างเมาส์ทำอะไรต้องทำให้สุด
เข้าซ่วมค่ะ
ไม่ได้บวช แล้วหนูเปิดวิทย์เปิดวิทย์ นั่นแหละแย่งหนอนจากเจ้ากบได้หนึ่งตัวป้าเมาให้โมนี่หนึ่งตัว
โอเค
ได้ไหม โอ้ย สองแล้วสาม อุ้ย อ่าอ่าร้องร้องร้องไอ้ ถือว่าได้ อุ้ยร้องร้องร้อง
เย้
เย้หนูนัสได้
เอ้ยเพื่อนเพื่อนมานับซิได้กี่ตัว วันเดือนปีอะไรต่อนะ
วันทูทีค่ะ
แย่งหนอนได้ห้าตัวรับโมนี่ไปห้าตัวตบมือ เดี๋ยวเพื่อนได้เล่นเกมก่อนลงเบียนลงเบียน
ค่ะ
ห้าตัวสีไหนดิว
ไหนดูดีได้กี่ตัว
ห้าตัวเว้ยห้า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 ตัว
โอ้ยจะแพร่มแรงหนาเนี่ย
ก็คนมันได้ห้ามีอะไรปะ
สมแล้วที่เป็นลูกน้องยำโล
สวยเหรอ
เฮ้อกวนประสาทอะดิ
อ้าวเริ่มเริ่มเริ่มเสียเวลาเสียเวลากบดูแลดีๆเด้ออย่าให้เขาเอาหนอนป้าไปเด้อ
อย่าไปฟังเอาให้พี่เยอะเด้ออย่าเพิ่งงับ
เอ้ยกบลูกน้องฉันอย่ามายุ่งเส เปิดวิดเปิดวิด ครับกบอย่าให้เขาเอาไปนะลูก ฮ่า โอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย จะหมดแล้วอ่ะ เออ อ่าอ่าอ่า จีตอมเข้าแล้วจีตอมก็แล้ว อุ้ย โอ้ย โอ้ยเพิ่งรู้ตัวเหรอว่าโดนโมยโดนโมยเนาะนะ ไม่ให้เขาหมดเลยล่ะปะโทเหลือตัวเดียวงามไส้
ไม่มีไส้ค่ะ มีแต่หนอน
เออรู้แล้ว
งามไส้ก็ต้องต่อด้วยไก่กระเทียม
ไม่หิว เอ๊ะมันยังไงมันยังไง
ทำดีแล้วลูก
เดี๋ยวจะไปปล่อยนะ โอ้ยนับนับนับเจ๊งเจ๊งหนึ่งสองสามอ้าวสามตัว
แหมที่เหลือเหลือไว้ทำไมคะ
สิบเอ็ดโอ้ยเอ็งทำไรเอ็งทำไรปล่อยให้เขาหมวยนอนนี้
โอ้ยอ่านอ่านสิบเอ็ดเต๋อ
เบาๆแล้วหยิบไป
โอ้สิบเอ็ดตัวมากมาย
เงียบๆ
ขอบคุณนะคะป้าเมาสำหรับโมนี้โมนี้
เฮ้ยของมั่งดิ
เอ้ยฝีมือใครฝีมือมัน
กบดีๆเลยนะตามเพื่อนมาเร็วเอาแบบฝีมืออ่อนๆนะ
ค่ะ
สวัสดีครับป้าเมา
สวัสดีค่ะป้าเมาขอไอติมสองแท่ง
ตลก
ป้าเมาคงไม่มีอะไรอ่ะ
เจ๊ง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 
สงสัยเล่นเกมแพ้ชัวร์
มามาลงเบียนลงเบียน
ไม่ไปโรงเรียนค่ะ ปิดเทอมแล้ว
ตลกลงเบียนลงเบียน
เกมอะไรคะป้าเมา
ขโมยหนอนกบ
เรื่องลักขโมยอ่ะนิทนาด
มันเป็นนิสัยไม่ดี
โอ้ยขโมยหนอนกบใครจะไปทำอะไรแบบนั้น ฟังไม่จบเองอะ
โมยหนอนได้กี่ตัวได้โมนี้เท่านั้นเปิดเวทเปิดเวทขโมยหนอนกบ ตกใจตัวเอง โอ้ยโตเดียวอ่อนจริงๆเจ้าหนูเรียกคนมาถูกแล้ว
โอ้ยเสียชื่อคุณรีบลุกไปเลยนะ
ทำไมใจร้ายกับมิตรได้
ทำดีแล้วไม่งั้นเองโดนทอดกระเทียมมาเริ่มนับ
ยังจะนับอีกเหรอคะป้าเมามีแค่ตัวเดียวเนี่ย
มันคือกติกาวัน
ตัวเดียวเอง
กับไรกับไรนะ
โธ่ตัวเดียวไม่ชุ่มชื่นเลย
คุณนี่ไม่มีฝีมือนะดัก
หืม เมาส์ไม่มีฝีในมือ
หมายถึงความเก่งครับผม
อืมก็ลองดู ลงเบียนลงเบียน ไปจ๋อจ๋อจ๋อ
ไม่กินจอครับ
หมายถึงนั่งนั่งคาเฟ่
ใช่กายเซียนเกมในตำนาน
แหมตำนานเดี๋ยวก็ละเอียด เปิดวิดเปิดวิด ลองดูซิเซียนเกมอ๋อมีขู่ เซียนเกมจะได้สักเท่าไหร่ พับกบ อย่าเอาของหนูไป เซียนเกม
ทำซุย
ผมว่าคุณ
เออจริง
ก็ยังถือว่าทำได้ดีไม่เอาไปปล่อยนาและทำผัดกบ
เป้าหมายสิบเจ็ดตัว
เดี๋ยวในเนี้ยมันมีบ่ถึงบ่ถึงมีแค่สิบสองตัว คุณจะเอาสิบเจ็ดตัว
ผมไม่รู้เหมือนกันครับคนมันงง
อ้าวมานับ one two three four
กบเองทำให้ข้าดูแย่นะ
แหมเบาๆเดี๋ยวของป้าพัง
สี่ตัวใจจริงจะเอาหมดแหละกลัวป้าเมาเสียใจ
เหรอ
สี่โต๊ะแบบฟินฟิน ขอบคุณครับป้าเมา
ขอบคุณค่ะป้าเมา ก็แบ่งกันมั่งเซ
สวัสดีค่ะป้าเมา
สวัสดีค่ะป้าเมา
อุ้ย
ทำไมป้าเมาเปลี่ยนไป
เฮ้ยผมเองเฝ้าร้าน
ไม่แน่ใจดึงดูอีกทีดิ
เฮ้ย
ตุ๊กตาตัวนี้พูดมากว่ะ
โอ้ยผมติดเอง
อ้าวเหรอ
แล้วก็ไม่บอก จะอ้วนเฝ้าร้านอะหมูหมู
แม่หมูตัวนู้นนุ่น
บุลลี่บุลลี่
อ้วนลงเบียนเท่าไหร่เกมกบอ่ะ
ยี่สิบ
ขอฟรีได้ปะ
ไม่ได้เป้าเหมาจ้างให้เฝ้าร้าน
วันเนี้ยกวาดเรียบ <laughs> จำไว้นะกี้ดูไว้
แต่เผอิญค่าเล่นก่อนอะ
เชิญครับเชิญ หยิบหนอนได้เท่าไหร่รับโบนิเท่าจำนวนนั่น เปิดสวิตช์ได้เลยปุกกี้
โอเค
โอ้ยหนึ่งอะนะ สอง ห้า แปด เก้า สิบเอ็ด เฮ้ย จะหมดแล้วนะสิบสอง โอ้โห สุดยอด เจ้ากบไม่ทำงานเลยเดี๋ยวผมก็โดนด่าสิ
คุณอะดูไว้นะ
ฉันอะคีบได้ยี่สิบตัว
โอ้ยมันมีแค่สิบสองตัวมีถึงยี่สิบตัวที่ไหนล่ะ
โลลงเบียน
ได้ขอเลยได้ปะ
เอ้ยไม่ได้บอกจ่ายตังค์ โอ้ย
สิบสองตัวหยิบเลยนะอ้วน
เออเชิญตามกฎ
สิบเอ็ด สิบสอง ดูไว้นะสิบสองโตของเองอะได้สองตัว
ชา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  ไม่ห้ามเลยเหรอ
คีบได้เท่าไหร่รับจำนวนตามนั้น
มันจะพอว่าตรงนั้นอะ
โหมเกิน
มีถึงห้าสิบตัวไหมในนั้นน่ะ
จะคอยดูมันสองตัวก็กระเด้งแล้ว
ชาดาดี
นี่อย่าลืมเปิดสวิตช์นะ
โอเค
สองตัว โอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ฮ่าฮ่า
โอ้ย โอ้
ตานะ
โอ้
กี่ตัวแล้วเนี่ย
ก็เยอะอยู่อะนะ
โอ้
มาแล้วมาแล้ว เอ้ย
โอ้โหใช้ได้เหมือนกันนะ
ธรรมดากี่
น้อยกว่าฉัน
แค่สองตัว
น้อยกว่า
โลหยิบไปเลย
เฮ้ยนับก่อนดิ
เออลืมของปุกกี้ไม่ต้องนับเพราะคีบได้หมดสิบสองตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบห้าตัวนะอ้วน
เฮ้ยสิบตัวอย่าเกิน
หนึ่งสองสาม สิบขอบใจนะอ้วน
ได้คนละกี่ตัว
สิบสองค่ะ
สิบค่ะ
โอ้ยเราจะเป็นลม ทำไมเขาได้เยอะจังเลยอ่ะ
เขาขี้เก่งครับ
หืมแอบให้เพื่อนหรือเปล่า
ผมมีจรรยาบรรณพ่อค้าครับ
อ่ะอ่ะเชื่อเชื่อเจ้าหนู
ผมมาลองเปลี่ยนครับ
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องค่าจ้างเฝ้าร้าน
อ้วนซูซูอ้วนซูซู
อ้วนตัวเดียวอ้วนตัวเดียว
ทำไมว่าเพื่อนแบบนั้นน่ะ
เกมก็คือเกมแต่เจ้าหนูอ้วนเซียนเกมอยู่แล้ว
ใครๆเขาก็พูดอย่างนั้นครับแต่ไม่อยากออกตัวแรงเดี๋ยวเผื่อได้ตัวเดียว
อ้าวเจ้าหนูเปิดวิทย์
ครับ
ครับกบ
หนึ่ง
เบาๆอ้วนเบา
สอง
เซียนเกม
สาม เอาตัวนี้ดีกว่าหก เจ็ด
เฮ้ย
แปด
เฮ้ย อุ้ย
อ้วนตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วอ้วน
เละ ยา
ทอดเทียม ทอดเทียม ทอดเทียม
ใช่ใช่ทอดเทียม โอ้ยไม่ทำงานทำการอะไรเลย ทำไมไม่ทำอ้าวทีอย่างเงี้ยพุ่งมาเชียร์
เบาๆค่ะป้าเมา
เดี๋ยวมันพังนะคะ
อืมมันก็มันไม่ยอมทำงานอ่ะ เจ้าหนูอ้วนสิบสองตัวเต็มแม็ก
ขอบคุณครับ สิบสองตัวเพลิน
โอ้ยเจ๊ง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 
สิบเอ็ดและสิบสองขอบคุณครับป้าเมาโอ๊ยพี่ไหวจะใส่
แหมอ้วนก็พูดเกินไป
ไปไปไปกลับกลับกลับ
ป้าเมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยพอเปิดเล่นเกมก็เป็นแบบเนี้ยทอดกระเทียมดีไหมโกกบกระเทียมเยอะๆ